การแสดงมอบความสุขและความบันเทิงให้กับพี่น้องได้มวลได้ซื้อกันในสำหรับวันนี้เด้อพี่น้องแฟนหมอลำทั้งหลายกับมือสิบนิ้วลูกหลานขอยกมือมาท่าไหวแฟนหมอลำทั้งหลายมีงานหนาพอกันไหมแนวใดดีขอฝากไว้พ่อใดกับซอยงานแนวกี่ให้ขอรับด้านเลื่อนอ่านไปปรับปรุงเพื่อพยุงมรดกวัฒนธรรมหมอลำเลืองพี่น้องเมื่อวันนี้กรมผีสิล่าจากนอกกวยคือคำถามถึงเพื่อนซิ่งไหลจากลาบแจวพี่น้องคุณหมอลำฟังหมอลำระเบียบวาทะศิลป์แล้วมูหลาน
สวัสดีแม่สุค่ะ แชร์แล้วขอบพระคุณค่ะ ฝนบ่ตกค่ะหมอกค่ะ หมอกนะคะนี่หมอก อากาศเริ่มเย็นแล้วค่ะ
ซิเตยสั่งล่าเด้อพี่น้องเอาครับขอมาก่อนนะครับพี่น้องครับในช่วงนี้
เดี๋ยวหนูจะขออนุญาตติดมาลัย
โอ้วัชราบอกเราสมัยพี่น้องครับ งานประจำที่สุวรรณแกงเรื่องจานสะอาดใจครับ ขอบคุณมาดามโตโต้ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ แก๊งลูกหมูไปถ่าย MV ค่ะ แก๊งลูกหมูไปถ่ายงานนะคะไม่ได้อยู่เต้ยลานะคะฝนไม่ตกนะคะนี่คือหมอกนะคะ สวัสดีพี่ๆแม่ๆบ้านพี่โบด้วยนะคะ
แสนครับ
โนนสังหนองบัวลำภู พี่น้องเบิงฟังหมอลำดีดีจ้ะ หมอกกะลงหนาแห้ง ไปตอนประมาณจาก2จาก3เนี่ยค่ะ พี่นาราไปตั้งแต่เมื่อวานเมื่อก่อน เมื่อวานหรือเมื่อก่อน เมื่อวานเนี่ยแหละค่ะ ใช่ พี่นาราน่าจะมาวันนี้นะคะ พี่แพทรับบท ผาหลวงแทน2 วันหรือ3 วันนี่แหละค่ะ น้องไม่อยู่ใต้ราคาน้องออกจากประมาณ จาก2จาก3แล้วน้องก็ไปถ่าย งานค่ะ พี่แสบน้องแอดลืมถือโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งมา เบิ่งในไหลได้บอบ่ได้ถ่ายรูปให้พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยที่ฝากทำนะคะ
มอเตอร์ไซค์ห่าง รถห่างสองสะกอนจังที มันห่างที่สะกอนจังสอง ไอ้เป็นผู้น้อยไอ้เป็นผู้น้อยคันยุคใหม่ ขี่มอเตอร์ไซค์คันเก่าเข้าไว้แล
ขอดูน้องนัทน้องนัทบังบังค่ะพี่น้อง นี่นะคะน้องนัทจะอยู่ตรงกลางนะคะอยู่หลังพระเอกโบนะคะ น้องต้าวไปถ่ายงานค่ะ หมอกลงหนาจนหัวเหนียวแม่พี่น้อง เพิ่งสระผมเมื่อตอนเย็นนี่เอง ด ราสาวอยู่หลังใครนะคะ หลังแม่แม็ก ใจเราปะเนี่ย อ๋อ โต๊ะหน่อยแล้วเห็น นี่ไง หาวแล้วหนึ่ง พี่น้องคะมื้อนี้จากพระหลวงตาบอด กับกาลเกตแบบน้องแอดยืนถ่ายคลิปอยู่หน้าเวทีจนว่าหายแม่ เออเล่นดีเล่นดีเล่นดีดี เล่นดีทุกคนเลยนะคะส่งอารมณ์ดีมากนะคะ ต้องออกฉากแรกๆเลยค่ะเพราะว่า จะไปถ่ายละครไปถ่ายงานกันก็เลยรีบออกฉากค่ะ เมื่อคืนพอมีคนไหลเหมือนบอลหน่อยก็ไม่ได้ไหลเพราะว่าข้าจะเย็บชุดในไอ้ เมื่อคืนฉากแรกใส่ชุดใหม่นะคะ
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ เวลา
แสดงว่าวันนี้เล่นจบเรื่องใช่แล้วค่ะ
ครับขอบคุณ
ตอนหนูเปิดไลฟ์มาเล่นจบเรื่องนะคะ
ขอบคุณที่ต้องมาให้ใจพี่น้องชาวโนนสังพี่น้องหนองบัว
เต้ยลาแล้วค่ะพี่น้อง
ลาพี่โมเมนต์ครับโอกาสหน้าพ่อกันไหมได้พี่น้องเด้อ
วันนี้เจอกันที่บ้านเป็ดนะคะบ้านเป็ด
ขอบคุณลูกหลานจากน้ำเที่ยงผู้ไกล
จะม่วงแล้วเนี่ย6 โมง ใช่ค่ะแกงลูกหมูไปถ่ายเอ็มวีค่ะ ตุ๊บตามเข้าไปค่ะ ไปตั้งแต่ประมาณ ฉาก3ฉาก4ประมาณเนี่ยค่ะ เดินทางปลอดภัยขอบพระคุณค่ะ วันนี้เข้าขอนแก่นนะคะ น่าจะกลับมาทันวันนี้นะคะ ก็แน่ใจว่าไปถ่ายกันยุ่ใสนะคะ ขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณที่กดไลค์กดแชร์นะคะ พี่นาราไปถ่ายละคร วันนี้วันที่3ค่ะ พี่แพทรับบทพาหลวงแทนนะคะ น่าจะมาวันนี้อะค่ะ
ระเบียบเพียงน้อยให้นานๆหน่อย ในเรื่องดอกวัน อย่าเฝ้าเปลี่ยนใจ จากวงใหม่และหนีไปจากกัน โอ้ย ไม่นาน รถจองวัน วงระเบียบ สิมา ครับสำหรับมือนี้ ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ขออวยพร ให้พ่อแม่พี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำคณะเจ้าภาพ ตลอดทั้งคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ทุกท่านทุกฝ่ายทุกนายทุกคนต้องโชคดีและโชคดีโอกาสหน้าพบกันใหม่สำหรับมือนี้ สวัสดีครับขอบคุณครับโชคดีทุกคนครับ